สวัสดีครับทุกคนครับยินดีเข้าสู่ช่อง อานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลนะครับทุกคนวันนี้พาเพื่อนๆเรามาเดินเล่นหาด น้ำรินนะครับ มาเดินเล่นหาดน้ำรินตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:30 น.แล้วนะครับ ทุกคน คลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆเดินเล่นให้เต็มอิ่มเลยเนาะเดินเล่นให้เต็มอิ่มเลยครับ เดิน ตามหาด นะครับ เดินตามหาดแล้วก็เดินกลับไปที่ทางทิศตะวันออกนะครับ ทุกคนเนาะ ไปกันเลยครับผม สวัสดีครับ นะครับ เนี่ยครับผม ความสวยงามของทะเลตอนนี้ก็ มันอาจจะอึมครึมหน่อยนะครับ ทุกคนเพราะว่าเมฆเป็นส่วนมากเลยเนาะเมฆเยอะนะครับ คือความสว่างก็จะเห็นแค่เนี่ยนะครับแค่เห็นแค่ มีช่องตะวันลงมานิดเดียวเองเนาะ นะครับ กล้องมันก็จะเป็นมืดๆหน่อยนะครับ ทุกคน ยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่มาให้กำลังใจอานนท์ลุ่มน้ำโขงในช่องนี้เนาะ ฝากขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผม นะครับ น้ำทะเลสวยมากเลยครับ เวลานี้เนาะเหมาะสำหรับเล่นเนาะ พาลูกๆหลานๆพาครอบครัวมาเล่นนะครับ วันนี้เหมาะมากเลยนะครับ เหมาะมากเลย เพราะว่า คลื่นมันนิ่งดีเนาะคลื่นมันนิ่งดีนะครับผม คลื่นนิ่งดีนะครับ ที่ตั้งกล้องไม่ค่อยดีครับทุกคน <laughs> ที่ตั้งกล้องไม่ค่อยดีเนาะ อากาศเป็นอึมครึมนะครับทุกคน <laughs> อากาศค่อนข้างจะ ไม่สว่างครับ กล้องก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะทุกคนเนาะ ครับผม ความสวยงามเวลานี้ก็ สวยงามมากนะครับเหมาะสำหรับที่ หลายๆคน ที่จะพาครอบครัวมาเล่น มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เวลา ที่ เครียดกับงานนะครับ เวลาที่เราเหนื่อยกับงานมาพอแล้วอะไรเงี้ยนะครับ เราก็มาได้ครับทุกคนมาได้เนาะ มาเล่นมาพักผ่อนนะครับ ในบรรยากาศที่ เรา หาซื้อไม่ได้หรอกครับทุกคนวันนู้นผมเชื่อได้เลยว่าเราหาซื้อไม่ได้ นะครับ เราสามารถที่จะ หาให้กับตัวเองได้นะครับ ไม่ว่าจะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ อนุผมก็แนะนำแถว ระยองเนี่ยนะครับ แถวระยองนี้ก็คือ อำเภอบ้านฉางนี่ก็จะเป็น หาด <coughs> ก็จะเป็นหาดพลานะครับ เป็นหาดพลาหนึ่งแล้วนะครับ คือตำบลพลาเนี่ยนะครับ เป็นตำบลที่ใหญ่นะครับ ทุกคนเป็นตำบลที่ใหญ่มีวัดนะครับ แล้วก็มีจุดชมวิวอยู่หลังวัดด้วยนะครับ หลังวัดพลานะครับ ตำบลพลานะครับ ทุกคนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเนาะ อนุผมก็เคยพาเพื่อนๆไปถ่ายคลิปหลายครั้งแล้วนะครับ ไปถ่ายคลิปหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ได้ส่งให้เพื่อนๆหลาย ๆ คนได้ติดตามได้เห็นความสวยงามของทะเลหาด พลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหาดน้ำลินนะครับ หาดน้ำลินหาด พยูนนะครับ วันนี้ที่พยูนเขาจัดงานนะครับ ทุกคนเนี่ยครับจะซูมให้ดูนะครับเขาจัดงาน น่าจะจัดงานถนนคนเดินนะครับ จัดงานถนนคนเดินเนี่ยนะครับ มองไปเห็นอยู่นะครับ มองไปเห็นอยู่ เพราะว่า ถนนคนเดินเนี่ยเขาจะจัดนานๆเขาจะจัดทีนึงครับผม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจัดประมาณไหนเนาะแต่ว่ารู้ว่า เขามีจัดอยู่เป็นประจำนะครับจัดอยู่เป็นประจำอนุน้ำผมก็เคยไป เดินเล่นนะครับ เคยไปเดินเล่นอยู่นะครับ เคยไปเดินเล่นอยู่ที่ หาดพยูนนะครับที่หาดพยูน นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนเด้อครับผมสวัสดีทุกๆคนทุกท่านที่มาให้กำลังใจ นะครับผมที่มาให้กำลังใจอนุนลุ่มน้ำโขง ชาแนลนะครับเด้อ ขอบคุณมากนะครับ มีโอกาสอนุนโขงก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆเราได้เห็นความเคลื่อนไหวนะครับ ได้เห็นความสวยงามของทะเล นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยเนาะ อนุนผมก็จะได้พาเพื่อนๆมา เดินเล่นนะครับ ครับผมก็ ทุกๆคนก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ ตอนเวลานี้เนาะก็จะเห็นวิวสวยงามนะครับผม ครับผม ก็บรรยากาศก็สวยงามตามที่เห็นเลยครับทุกคน ตอนนี้ที่อนุนโขงหันหน้ากล้องไปก็คือทางทิศตะวันตกนะครับ ทุกคนทางทิศตะวันตกครับผม ทางทิศตะวันตกของหาด น้ำดินนะครับหันไปทาง หาดพยูนหาดพยูนหาดพยูนนะครับ ทุกคน อนุนโขงหันไปทางหาดพยูนเด้อนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่มาให้กำลังใจ อนุนโขง ชาแนลเด้อทุกคน เนาะ อนุนโขงก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรให้เพื่อนๆเราดู เนาะ เพราะว่า หาดเนี่ยมันก็อยู่ใกล้นะครับ มันอยู่ใกล้บ้านอนุนโขงอนุนโขงก็เลย มีโอกาสได้แวะมานะครับ ได้แวะมาแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆเราได้เห็น ความสวยงามเนาะเพราะฉะนั้นก็ ฝากหน่อยนะครับ ทุกคนฝาก สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามอนุนโขงไว้นะครับ อนุนโขงจะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆเราได้ดูแทบทุกวันนะครับ แทบทุกวัน อันนี้ก็วันนี้ก็มาที่หาด น้ำดินนะครับ วันนี้มาที่หาดน้ำดิน มาเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆให้เพื่อนๆเราได้ชมกันเนาะ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่มาให้กำลังใจฝากกดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับ ช่องอนุนโขงครับสวัสดีครับ